อ้าวไฮไลท์ค่ะไฮไลท์ มาให้ดูผ้าทอกะเหรี่ยงสวยๆ แล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทอนะคะ นี่อันนี้สีนี้สวย
ไหนซ่าเลยย่างเลย ได้
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาดูผ้าทอกะเหรี่ยงนะคะ อันนี้เป็นเสื้อนะ เสื้อที่ใส่เข้าชุดกับ ผ้าถุง อ่ะอันนี้พอดีคนทอเขาไม่ให้เราถ่ายหน้าเขาเดี๋ยวเขาไม่อยาก หน้าสวยๆออกกล้องอ่ะเรามาถ่ายแต่ผ้าก็แล้วกัน เนี่ยอันนี้ การทอก็นี่เห็นไหมมัดเอวมัดเอวไว้ อ่ะดูไปค่ะดูไปเรื่อยๆนี่เป็นการจก จกลายแล้วก็ใช้นิ้วเลยอันนี้ไม่ต้องใช้ขนเม่น เพราะว่าการทอ คนละอย่างกับกี่ทอผ้าเนาะ อันนี้เป็นการทอแบบชนเผ่า อันนี้จะเป็นเสื้อนะ ตัวหนึ่งถ้าทอเสร็จแล้วก็ ตัวละแปดเก้าร้อยหรือว่าหลักพันแล้วแต่แล้วแต่ลาย นี่อันนี้ นี่อันนี้เขาทำสีนี้ก็สวย ทำได้ทุกสีแล้วแต่ว่าใครชอบสีไหน เห็นที่ม้วนๆอยู่นั่นก็เป็นสีเขียวเนาะ แต่ว่าไม่คลี่ให้ดูละ <laughs> นั่งดูอยู่ตรงนี้แหละ
ตีแล้ว
เดี๋ยวไปดูมุมอื่นก่อน มาดูมุมนี้กัน ตอนนี้นางกำลังจกอยู่ค่ะใช้นิ้วจกจกจริงๆ แล้วของ ชนเผ่ากะเหรี่ยงเวลาเขาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> เวลาเขากรอหน้าเองเนี่ยเขาจะใช้จะเติมตามมาทำเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะเขาเขาจะไม่ใส่เป็นหลอดเหมือนที่เราโทกี่ นี่เห็นไหมอันนี้สีเขียว สวยเชียวนะให้ดูคร่าวๆกันแบบนี้แหละไม่ต้องอันนี้เยอะละ สวยๆไม่เป็นไรอันนี้ดูด้านในนะยังไม่ยังไม่อยากคลี่ด้านนอกจะถ่ายคลิปมาให้ดูก่อนดู
มันพี่ทำไมได้คุยหรือเปล่าก็
นี่ สวยนะ สาวดอยก็ไม่ได้ทอแบบนี้มานานแล้ว ทั้งไม่มีเวลาทั้งขี้เกียจ ถ้าอยากได้ก็สั่งถ้าอยากได้ก็สั่งซื้อเอาเลยค่ะสั่งซื้อเอาเป็นชุด
เอาเลยเป็นน้อย
ชุดคู่กับผ้าถุงชุดละพันกว่า แล้วแต่แล้วแต่ลาย เพราะว่าราคาแพงไม่แพงจะอยู่ที่ลายเนาะ สำหรับอันนี้บุราขายตัวเท่าไหร่
ไม่ได้ทำขาย
<laughs> ถ้าขายนี่ขายเท่าไหร่
เก้าร้อย
เก้าร้อยโอเคมีดีไซน์มีสาย แล้วแต่สั่งได้ บวกค่าส่งไปอีกหนึ่งร้อยเป็นตัวละพัน <laughs> สนสนใจทักมาได้ <laughs> เดี๋ยวสาวดอยหา เดี๋ยวสาวดอยจะหาคนทอให้ คนเขาทำขายมีเยอะ แต่ว่าเขาทำตามออเดอร์ บางคนเขาก็ทำเก็บไว้ ใส่ตู้ไว้เองนั่นแหละ ไม่มีคนซื้อเขาก็เอาไว้ใช้เอง ถ้ามีคนซื้อก็ขาย พอใจขายเขาก็ขายแล้วแต่เนาะ แต่ก็มีคนทำขายเยอะ แต่ราคามันก็นั่นแหละ งานแฮนด์เมด ราคาจะแพงเป็นธรรมดาเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้ก่อนเนาะ อ้าว มาปิดท้ายคลิปกันด้วยช็อตตรงนี้นะคะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ที่เข้ามาติดตาม งานแฮนด์เมดงานทอผ้าหลากหลายรูปแบบ ทั้งงานทอบนกี่และงานทอแบบชนเผ่า ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบหรือไม่ชอบก็กดทั้งไลค์ทั้งแชร์เหมือนเดิม บ๊ายบาย